ค่ะ
ถ้าไม่ผ่าแล้วแบบแดงเขียวละอายอายอาย
<laughs>
เราเลียวมากเลยนะเนี่ย
อันนี้แบบมาที่โรบินสันลพบุรีนะ
ของสดมากเลย
อืม
เรามาเจอคนปลูกแล้วก็มาขายเองด้วย
ปลูกเองขายเอง
<laughs> ชื่อคุณพี่อะไรคะชื่อเล่น
พี่ป๊อปครับพี่ป๊อป
คุณพี่ป๊อบ
จากสวนปั้นตังนะครับ
โอเคค่ะ
อ้าวเรามีเพจแล้วนี่นะสวนปั้นตัง
โฆษณาพร้อม
<laughs>
อันนี้วัดดวงกันนะอันนี้วัดดวงกันลูก
โอเค อันนี้ชื่ออะไรคะฝรั่ง
ชิกัวปาร่าครับหรือว่า
ชิโกปาร่า
แตง
บางกลุ่มเขาก็เรียกว่าเป็นฝรั่งแดงแตงโม
ค่ะ
โอเค รอดูเนื้อนะ
อืม
แดงเปล่า
อาจจะมีรายการแบบอายได้
<laughs> เฮ้ยแต่มันแดงอยู่แล้วพี่ผมว่ามันแดงอยู่แล้ว
เรียวค่ะเรียวค่ะ
มันแดงมากแดงน้อยไงครับ
เออ
อ๋อ
แดงมากแดง
แต่ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องอันนี้หน่อย
ต้องรสชาติหน่อย ส่วนรสชาติผมจะไม่เทสนะครับจะให้น้องผู้ชายเขาเทส
<laughs>
อุ้ย
ก็แตงโมจริงๆนั่นแหละ
อ่า
เนี่ย
อุ้ยสวยมาก สวยมากค่ะอ่ะเนาะลองชิมเลย
test เลยครับ
รีวิว <laughs> ตอนนี้
รีวิวให้พร้อมเลย
<laughs>
อันนี้จากคนปลูกเองเลยนะ
อ่าอันนี้
นี่
คนปลูกเองนะ
เจ้าของอ่ะถือไว้ค่ะ
ถือด้วยพร้อมเลย
อันนี้คนกิน
เออ อืมเขาอยากกินมานานแล้ว
จืดนิดๆเอาน้ำมันหน่อย
อืมจืดไหมเพราะเป็นฝนใช่ไหม อืม
น้ำมันเยอะ
แต่ก็มีหวานอยู่
อืมสีมันสวยมากเลยอะ
เพราะหวานแบบไม่ติดเปรี้ยวเลยนะ
อ๋อ
ที่รสชาติแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเราเก็บสด คือเก็บสดไม่ได้เก็บเช้านะเก็บเมื่อวานเย็นถ้าเก็บเช้ามันเก็บไม่ทัน
อ๋อ
พอเก็บเมื่อวานเย็นเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่กล่องโฟมซึ่งไอ้กล่องโฟมอ่ะมันเก็บความชื้นมันเก็บความเย็นได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการเอาน้ำอ่ะน้ำธรรมดานี่แหละลดไปให้มันเกิดความชื้น แล้วก็ปิดฝาไว้ทิ้งไว้คืนนึงมันก็ยังคงความสดได้อยู่
อืม อ๋อ อ๋อ โอเค เดี๋ยวซื้อลูกนี้เลย
นะครับ ไม่ขายให้ชิมเลยมาปาดเลยครับตามอัธยาศัย
<laughs> อ้าว พอแล้วค่ะ
ปาดเลยครับตามอัธยาศัยเลย
ถ้าติดฝนยังอันนี้เลยนะเนี่ย
อืม
คือติดฝน น้ำเยอะแต่รสชาติมันได้ขนาดนี้
อืม
ก็คือเรามีการใช้เขาเรียกว่าอะไร วางแผนในการใส่ปุ๋ยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเราใส่โพแทสเซียมเอาไว้3 สัปดาห์ก่อนถึงเวลาเก็บเกี่ยว ให้มันได้เก็บสะสมความหวานเรื่องก็เรื่องรสชาติเอาไว้
อืม
ก่อนเป็นระบบได้อ่ะ น้องๆเก่งกว่าผมเยอะ ผมแค่จัดการทุกอย่างมันลงตัว แต่ฝีมือในการปลูกยังไม่ได้
ครับ แต่ก็พอได้แล้วพี่ขนาดนี้โอ้โหสุดยอดแล้ว
ใช่เราได้
ในผักพี่ป๊อปนะคะส่วนเดียวจากมาจากฝรั่งที่เดียวกันเขาก็มา
มาจากไหนครับ
ลพบุรี
ลพบุรีโอเค
<laughs> แตงกวาดูดิแพ็กเกจจิ้งน่ารักมาก อะไรอีกพอดีว่าก็ต้องซื้อผักทุกสัปดาห์อยู่ดีนะก็เลยซื้ออันนี้ไปเลย
อันนี้อะไร
ใส่ตะกร้าอันนี้เขาเรียกอะไรอะกะหล่ำหรือเปล่า
กะหล่ำ
กะหล่ำ
อร่อยปะ
อร่อยชอบอันนี้เอาไป
โอเคเอาไปเลย